หนึ่งของโลกที่สดใสสวยงามและบางที่เราว่าคืนคมไรซึ่งเพียงสิ่งใดที่ติดตัวมาดังคนทุกคนมีเพียงถน,นนที่ถูกเตรียมไว้ให้เราพบกับสิ่งหนา,นา ราต่างเกินมาเพื่อมีเวลาที่ไม่สมดุลบางคนเกินมาก็มีต้นทุนที่วางอยู่รายลอบางคนเกิดมาบนความไม่พร้อมแต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอมต้องยอมรับว่าที่เรามีไม่ได้ต่างอะไรกับใครซะคน ความสำคัญเก็บบันทึกความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้นทางรักษามันให้ดีอย่ากเก็บมาคิดจนใจบอบช้ำลาภธนาถึงการที่เราเกิดมายัางพึ่งพอใจมีแค่ไหนไปแค่นั้นยังคอยระวัง อย่าพาตัวเองรับฟังอะไรก็ตามที่บันทอนใช้ดวงใจคัดกรองว่าอะไรดีไม่ดีก็พอเพียงแค่นี้เราจะสุงใจถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็นโดยอาไปคิด อย่าไปสนข้างทางถนนที่มันแสนไกลย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้ทงสวยและเหียวเฉาโลกใบนี้ที่มันกว้างไกลทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องราว บางคนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราบางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือไว้แค่ความหลังความสุงลน้นนาพันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เคยเกิดมีที่ได้เคยทำให้นึกถึง ที่ได้เคยคำหนึ่งเราควรจึงเก็บไว้ในใจ หรืออาจจะเป็นสถานที่นี้จะทำให้เรามีความสุขล้นถ้าเรามาแต่ตัวก็ควรจะเดินให้สนทนนไม่มีใครซักคนที่จะพบเจอแต่สิ่งสวยงามแต่หากถนนเส้นใดที่ลองเดินไป มันเจ็บช้ำก็ควรเปลี่ยนเส้นทางในตอนที่เรายังพอมีแรงอย่าผูกมันตัวเองไว้กรรอะไรที่มันทิมแทงเพราะเมื่อที่เราสิ้นแหลงเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ต่อให้ใครเกินมาบนสิ่งใดกัน แต่เมื่อพอถึงวันทุกคนล้วนแล้วแต่ทรงคืนไม่มีใครเอาไปติดตัวคนทั้งหลายต่างก็ต้องลืมแม้แต่ความฝันที่มีมากมายก็จะถูกกลืนกับคืนสู่ดินจงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวควายคว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่อทำรวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชารา พอฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกคือ